สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องผ้าไหมสุรินทร์วันนี้จะพาพี่ๆมาชมไหมมัดหมี่6ตะกอนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น ไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ ตัวนี้เป็นลายต่างหูโบราณค่ะ ตัวเชิงผ้านะคะจะเป็นเชิงบายสี ตัวเชิงจะเป็นเชิงสีแดงนะคะ มีหน้านางนะคะพี่ๆหน้านางเชิงเทียนค่ะ ตัวท้องผ้านะคะจะเป็นสีขาวครีมนะคะ ตัว มัดหมี่ยกดอกนะคะจะเป็นสีเหลืองสีแดงนะคะ เป็นลายต่างหูโบราณค่ะพี่ๆผ้าขนาด1x2 เมตรนะคะ ตีกรอบเชิงบนล่างนะคะ ตัวนี้ ผ้าทอแน่นค่ะพี่ๆเป็นผ้า คัดสรรมาให้พี่ๆได้ชมความงามกันนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจผ้าชิ้นนี้นะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ